นี่ถอย นี่ถอย นี่แหมถอย นี่สามถ้อย รวมแล้วก็เกือบแปดไห่เนาะ ก็แปดไห่แล้วดูไอ้นะโฉนด มันมีคะแนนเหมือนแต่ก่อน
คณะไม่ต้องพูดเขาพูดแฮะ เนี่ยนี่ฮะ
โหดินดีนะเนี่ยพี่เนี่ย
เออเดี๋ยวก่อน
เนี่ยดินดำ
เนี่ยเนี่ยอีหอนกับอันนี้มาเสียงของกัน
เนี่ย
อันนี้โฉนดนี่เป็นโฉนดใหม่เนี่ย
ฮะ
นาแดนมินี่ โฉนดใหม่เนี่ยเขาวาดคนใหม่เป็นเขาแบ่งกันนี่เจ้าเนี่ย แล้วโฉนดเก่ามันมินี่
อ๋อ
แล้วอันปีเนี่ยมันจะขุดนี่ แล้วไปปุ่นแล้วอีกคนเหมือนละเนี่ยมันจะขุดเลาะตั้งเขาเหี่ยมันว่า ทางเพศกับนี่เป็นของมัน ว่า
อันนี้คืออันเก่า
นี่คืออันเก่า
ผมไปเอาไอ้ได้ไปเอาอันใหม่พี่เจ้า
เออเออน่ะแล้วอันนี้เป็น
อันเก่าบ่มีประโยชน์ต่อ
อันนี้เป็นวาดอันใหม่แล้วอันนี้คณาแดนเป็นมินี่หรอคณาแดนเนี่ยสูตรปุ่นอ่ะ
อ๋อแล้วแล้วนางจะขุดไปอย่าง
อีนี่จะขุดมาจากน้ำเข้าไปหามันปุ่น นี่มันแบ่งกันคนละเกิงอีนี่ได้เกิง บานั่นได้เกิง
อ่า
เนี่ยเขาจะแบ่งกันคนละเกิงอ่ะเนี่ย ที่ให้กายอ่ะเนี่ย
อ๋อ
เหรอจะพูดละนี่เหรอ แล้วน้าเมืองไปอย่ามา ลัคนาแดนนี่หมอ ลัคนาแดนทำไม่ไหนอย่า มันมีคณาแดนเนี่ย
ก็จักจากขั้นมากับคะแนนแดนอย่างล่ะ
คนเนี้ยค่ะ มันจะรู้ว่าน้าเมืองเลาะหันนะเลาะไปของเขาพุ่นนะ
อืม
ว่า
ใครล่อก็มาล่อตีของตัวเก่าให้แหละ
เออก็น่าค่ะ
มันไปล่อของตีตีเฮาอย่างล่ะ
ขอนาน โหมันว่าสนุกไม่ปุ่นมันว่ามันของมันจะมีลายหันน้อยลายคณานี่น้อย
อันนั้นมันเก่าเจ้า
เห็นน่ะ มันจะเอาอันเก่าน่ะ
โอ้ย บ่ได้ได้เปิดเอาอันใหม่อันเก่ามันมันเก่าปแค่ก็ยกเลิกไปแล้วแก
เอออันเก่ามันหัวหมาอันเก่าที่คนเฒ่าก่อน มันมาแน่มานอน สั่งไปเลย อย่า นี่คณะแดง
โอ้สวยนะเนี่ย
เจ้าเนี่ยมันแดงคนเจ้าจังบนเนี่ยอีเนี่ยมันแบบขาย
อากาศ อากาศก็ดีดี
เจ้าจังบนเนี่ย พอสนุกกับนี่นะนี่นะนี่นะ
แล้วเรารู้จักเขาวันในปีข้างเนี่ย
ผมไม่ชักอะ
อืม เนี่ยดิน
เย็นนะลูกหน้ากาบขอหน้ากาบลูกหน้ากาบอะ
อ๋อ
ลูกหน้ากาบอะก่อนน่ะหน้ากาบแม่ลาเขาอะ
อ๋อ
พวกมันจะน้อยมันเงี้ยเดียวฮะ มันงอกเช็คมา
ฮะ แมวเว